แรกนะคะ30 เอ้ย3คูปองจะเจิมไปก่อนนะ มาเปิดไปนะเป็น skin เทลน่ารักมากอะทุกคน skin แต่เราคิดว่า skin เทลตัว Dimension ตัวนี้นะคะ เป็น skin ที่นานๆมาทีแล้วเราก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมนะคะ จะเป็น skin เทลเป็น skin ระดับ Dimension Breaker นะคะ ในกิจกรรมลูกศรทะลุมิติ เริ่มต้น 3 คูปองนะคะ การันตี 1 skin ใน 349 นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะบอกราคาคร่าวๆนะว่าจะกี่คูปองนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV ใหม่ๆกันด้วยนะคะคลิปนี้ก็อาจจะมารีวิวกิจกรรมให้ดูนะ อาจจะไม่ได้สุ่มจนได้ skin นะคะ เพราะว่ามันแพงค่ะ มันแพง ก็กิจกรรมนะคะ ก็จะตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนนะคะจนถึง 29 เมษายนนานมาก คือแบบมีเวลาเก็บเงินนานมากนะคะ แล้วก็พร้อมเป็นท่าเต้นทะลุมิติเดี๋ยวเราขอกดเข้าไปดู skin เทลก่อนนะ โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย มันต้องแบบโชว์ความสวยของ skin นะคะว่า skin ระดับDimension Breaker เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะ คือ skin เทลเราขาดอีกแค่เยอะอยู่นะ เราขาด skin เยอะอยู่นี่นะคะ เป็น skin เทลน่ารักมากอะทุกคน skin แต่เราคิดว่า skin เทลตัว Dimension ตัวนี้นะคะ เป็น skin ที่นานๆมาทีแล้วเราก็เจ็บคอมากค่ะตอนนี้ เสียงแหบนะ ก็คือใช้เสียงเยอะแหละประมาณนี้นะคะ skin เทล Dimension Breaker สวยน่ารักมากแบบ feel อนิเมะสุดๆอ่ะ มา เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวสุ่มให้ดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงกิจกรรมการกลับมารอบนี้ เราคิดว่ากับ skin เทลกลับมารอบเนี้ย น่าจะมาง่ายนะ น่าจะได้ง่าย เพราะว่า ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันเป็น skin ที่แบบมาเป็น skin เก่าแล้วอะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเรานะคะมาดูวิธีการเล่นกันดีกว่าวิธีการเล่นนะคะเป็นผู้เล่นต้องเลือกรางวัลพิเศษ1ชิ้นนะคะยกเว้นรางวัลใหญ่ได้เลือกได้แค่ชิ้นเดียวแล้วก็จะเป็นแบบ เปิดช่องเป็นแบบนี้นะ ต้องเปิดช่องติดกันสูงสุด5ช่องต่อครั้งแล้วก็จะมีผู้เล่นเปิดครบทุกช่องจะการันตีได้รับรางวัลใหญ่แน่นอนประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะกติกาเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นกิจกรรมช่อง8ครั้งแรกนะคะเปอร์เซ็นต์ที่ออกจะอยู่ที่ 12.5 ครั้งเล่นครั้งที่9ถึง16นะคะจะอยู่ที่ 12.5 เหมือนกัน17ถึง30นะคะจะอยู่ที่ 14.3% นะ ซึ่งหมดกระดานจะมีทั้งหมดรังผึ้งทั้งหมดนะคะ30ช่อง skin มันน่ารักมาก แล้วก็ทำการเลือก3รางวัลใหญ่นะคะรางวัลที่ เราอยากได้แม้ไม่อยากได้สักรางวัลเลยนะ ล้อเล่นนะแต่ก็พูดจริง ก็ล้อเล่นอยู่ดี ก็จะเลือกเป็น skin ไปนะคะเราคิดว่าเลือกเป็น skin อะมันจะคุ้มกว่าฮีโร่นะ ประมาณนี้สมมติเราเลือกไปนะคะ3รางวัลก็จะมีหินเลื่อนขั้นอะไรก็เลือกไปก็จะเป็นรางวัลประมาณนี้ก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมประมาณนี้นะคะเราอาจจะพูดแบบ งงๆนิดนึงเพราะว่าอาจจะเกิดแบบความเบลอนะคะ เปิดเพื่อรับของรางวัลซึ่งราคา10ช่องเนี่ยจะอยู่ที่349นะคะ12ช่องจะอยู่ที่349มันจะการันตีเป็น skin มูหลานกับ skin ลิงซึ่งเราก็มีแล้วตอนนี้นะ ก็จะเป็น14ช่องนะคะจะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงถ้าเปิดแค่5ช่องเนี่ยก็จะได้เป็นท่าเต้นทะลุมิติของตัวเทลแอนนานะคะซึ่งคูปองไม่พอแล้วก็จะการันตีนะคะรางวัลพิเศษที่เราเลือกเนี่ยนะคะก็จะมี3รางวัลที่เราเลือกด้านบนเนี่ยทุกๆ8ช่องถือว่าดีมากเยี่ยมมากเราคิดว่า skin เทลน่าจะออกประมาณช่องที่29 30นะคะประมาณนี้ ช่องแรกนะคะ30 3คูปองจะเจิมไปก่อนนะ มาเปิดไปนะคะเป็นเฮ้ยเราได้เป็นอีโมจิมา เราจะเปิดเป็น5ช่องแรกก็จะอยู่ที่53คูปองคูปองไม่พอนะมันก็จะแบบให้เรากดไปอย่างนี้นะคะต่อมาเลยอีก2ช่องมา กดยืนยันไปอุ๊ยได้เป็นเพชรมานะ ค่ะได้เป็นเพชรมา แล้วก็ตอนนี้เปิดไป3ช่องแล้วนะถ้าเราเปิดไปอีก5ช่องใช่ไหม ก็จะได้เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราเปิดเพิ่มอีก2ช่องนะคะก็จะได้เป็นท่าเต้นทะลุมิติของตัวเทลแอนนัท เดี๋ยวไว้เราค่อยมาเก็บทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาของรางวัลก็จะเข้าตรง RV Event Reward นะเป็นรีวิวกิจกรรมนะคะวันนี้ เพราะว่าไม่มีเงิน ก็คลิปนี้นะคะก็จะมาเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมลูกศรทะลุมิติ ซึ่งเราได้ไปหาข้อมูลมาแล้วว่าสกินเทลระดับDimension Breaker เนี่ยราคาประมาณ 5,000 คูปอง แต่คิดว่า 5,000 คูปองนะทุกคนได้ทั้งหมด 4 สกินนะคะ ในกิจกรรมนี้แล้วก็จะได้เป็นท่าเต้นอีกก็ถือว่าคุ้มนะ 5,000 ได้มา 4 สกินได้สกินเทลระดับ Dimension ด้วยเดี๋ยวไว้ยังไงนะคะ เราจะลอง ไปทำคลิปสุ่มแบบได้สกินถาวรตอนที่มีเงินเติมนะคะ ภายในระยะเวลากิจกรรมนะคะ เสียงก็แหบๆหน่อยเพราะว่าเจ็บคอแล้วก็ไม่มีเงินแล้ว ราคามันก็อาจจะไม่ถึง 5,000 คูปองก็ได้นะ แต่เราให้ไม่เกิน 5,000 นะคะ เพราะมันเป็นสกินระดับ Dimension Breaker อาจจะประมาณ 4,500 4,500 ถึง 5,000 นะคะ ราคาประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะคะ เราอาจจะพูดงงๆหน่อยนะ เพราะว่าเราก็มึนเหมือนกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ